เล่ห์ร้ายเกมลวงครับคุณผู้ชม เดี๋ยวตอนแรกจะได้ชมกันแล้วนะฮะ ในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ครับผมแค่เห็น teaser ก็เป็นยังไงเจด้า
โอ้ความแซ่บความเข้มข้นสุดยอดจริงๆ
นะ ซีดปากรอกันได้เลยครับผมส่วนอีกหนึ่งความซีดนะ อยากให้ทุกคนฟังก็คือเพลงประกอบละครนะฮะได้สาวเสียงดีตัวแม่กับมิกาเซ่มาเลยฮะนี่ขนมจีนกุลมาศ
ถูกต้อง
นะครับผมมาโชว์พลังเสียงในเพลงวันนี้ฉันจะขอคืนนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ขนมจีนได้ร่วมงานกับช่อง 7 HD ของเราครับ
ซึ่งเพลงนี้ค่ะได้เอก สุดเขตนะคะ produce เพลงกับมือเลยนะคะการันตีเนื้อหา dark กินใจถ่ายทอดอารมณ์ความแค้นได้แบบแค้นสุดๆ ที่ว้าวก็คือลงทุนเปลี่ยนลุคผมสั้นสุดจี๊ดเลยเพื่อให้เข้าถึงอารมณ์เพลงมากขึ้นนะคะในห้องอัดเนี่ยขนมจีนเนี่ยทำถึงเกินทั้งเสียงสูงเสียงต่ำไม่มีที่ติเลยจนพี่เอกบอกว่าโอ้โหเลือกคนไม่ผิดจริงๆค่ะ
ครับ
วันนี้ฉันจะขอคืนเพื่อนที่เคยเป็นฉันยืนกลับมาเป็นตัวฉันคนเดิมอีกครั้ง
ไปตัดผมรอเลยค่ะเนี่ยตัดผมวันนี้เลยเพื่อที่แบบ character นี้แบบ ก็ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาร่วมทำงานกับทางช่อง7ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจขอบคุณมากๆค่ะได้ยินคำว่าแค้นทุกคนก็จะคิดแบบทวงแค้นไม่ได้เราต้องทวงแค้นแบบฉันเจ็บปวดมานะแต่ว่าวันนี้ฉันจะเข้มแข็ง
จริงๆ ถ้าสมมติว่าเพลงนี้ถูกส่งออกไปในคนที่แบบเหมือนกำลังท้อแท้ในชีวิตอยู่มันก็ไปเป็นกำลังใจให้เขาได้
อยากให้ทุกคนฟังอะค่ะเอาแรงบวกตรงเนี้ยกับเพลงเนี้ยไปพัฒนาตัวเองแก้แค้นเขาในแบบที่แบบเราสวยอย่างเงี้ย
ไปฟังเพลงนี้วอร์มรอความแซ่บกันทางช่อง YouTube Ch7HD นะคะส่วนละครเล่ห์ร้ายเกมลวงตอนแรกวันเสาร์ที่
ครับ
2 พฤศจิกายนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
รอชมกันได้เลยนะครับผม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ